ท่ามกลางความมืดมิดของเมืองใต้ดิน เสียงคำรามกึกก้องกังวาน ราวกับฟ้าผ่า การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อความตายจ้องมองอยู่เบื้องหน้า และ skill ในตำนานถูกปลดปล่อย นี่คือเรื่องราวของดาบอเวจี ที่จะสั่นสะเทือนปฐพีและเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการระเบิดพลังครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด บทที่ 18 ดาบอเวจี หัวหน้าโคบอลคลั่งจัดเมื่อโดนชีเฟงโจมตีหนักแบบไม่ทันตั้งตัว เลือดที่ไหลซึมจากบาดแผลยิ่งกระตุ้นให้มันบ้าคลั่ง จัดส่งเสียงร้องคำรามอย่างรุนแรงเข้าสู่โหมดโทสะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 100%ชีเฟงคิดว่าความเร็วการโจมตีของบอสนั้นช้า ถึงแม้จะเพิ่มพลังโจมตี แต่ระดับนี้ฉันหลบได้สบาย อ๋ออ๋ออ๋อหัวหน้าโคโบลเริ่มคลั่งจัด หัวหน้าโคโบลจู่โจม ง้าขวานฟาดเข้าใส่ชีเฟงอย่างบ้าคลั่ง ชีเฟงกระโดดหลบ ขวานลงกระแทกพื้นดิน จนดินแยกแตกกระจาย จนเป็นหลุมรอยขวาน หัวหน้าโคโบจู่โจมต่อเนื่องก้าวเท้าเหยียบชีเฟงโดดหลบอย่างไว ในขณะที่กระโดดหลบ หัวหน้าโคโบก็ฟาดฟันขวานซ้ายขวาใส่ชีเฟงสลับต่อเนื่องอย่างบ้าคลั่ง แต่ชีเฟงก็หลบได้ทุกครั้ง ชีเฟงชีความเร็วการโจมตีก็เพิ่มขึ้นด้วย ตอนนี้หัวหน้าโคบอลผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความว่องไว ไม่ได้ใช้ความรุนแรงเพื่อข่มคู่ต่อสู้อีกต่อไป รูปแบบการโจมตีก็ไม่ได้ซ้ำซากจำเจอีกต่อไป ความเร็วการโจมตีของหัวหน้าโคบอลก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน เอ้า ผมจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละครับพี่เฟง แบล็กกี้เขารีบโบกไม้เท้า พร้อมกับร่ายคาถา กินนี่หน่อยเซ่ไอ้บัดซบ เล็งไปที่หัวหน้าโคบอลและยิง ศรดำออกไป ศรดำปักเข้าที่ร่างของหัวหน้าโคบอลสร้างความเสียหายเพียง-30แบล็กกี้อ้าปากค้างเมื่อเห็นความเสียหายนี้ น่าอายชิบเป๋งเลย damage จาก skill ของฉันเทียบเท่าการโจมตีปกติของพี่เฟง เขาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจกับพลังป้องกันของ monster ระดับหัวหน้า แบล็กกี้สามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่า 50 แต้มหากโจมตี monster เลเวล 5 ทั่วไป แต่ตอนนี้มันเป็นเพียง1ใน 2 ของจำนวนนั้น แสดงให้เห็นว่าพลังป้องกันของ monster ระดับหัวหน้านั้นน่าตกใจมากแค่ไหน ในทางกลับกัน ชีเฟงสามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่า 100 แต้มในการโจมตี 1 ครั้ง นั่นมันพลังโจมตีแบบไหนกันเล่า หัวหน้าโคบอขวัญสายตาจ้องเขม็งไปที่แบล็กกี้ ชีเฟงตะโกนวิ่งแบล็กกี้ หัวหน้าโคบอลกระโดดพุ่งตัวเข้าไปหาแบล็กกี้อย่างไวอ้อเวนเอ้ย damage กระจึงเดียวยังดึงความสนใจมันได้อีกเหรอแบล็กกี้ถึงกับขาอ่องทรุดตัวลงนั่งกับพื้น หัวหน้าโคบอลขณะกระโดดเข้าไป มือยกขวานฟาดสับลงที่แบล็กกี้ซึ่งไม่อาจจะหนีทันแน่นอน แบล็กกี้หลับตาปี๋ก้มหน้าแล้วคิดในใจว่าฉันจะตายที่นี่เป็นครั้งแรก ทันใดนั้นชีเฟงตรึงอเวจี จู่ๆมีโซ่สีดำหลายเส้นออกมาจากดาบอเวจีเข้ามารั้งพันตัวหัวหน้าโคบอลไขว้ไปมาจับรั้งไว้ทั้งแขนขาลำตัวมือถือขวานก็หยุดนิ่งอยู่อันบนตัวแบ็กกี้แค่คืบเดียวเท่านั้นแบ็กกี้ถึงกับตกใจรุนแรง คิดว่าตัวเองตายแล้วแน่ รีบวิ่งออกมาจากตรงนั้น ตรึงอเวจีคือ อัญเชิญโซ่เพื่อตรึงเป้าหมาย พลังป้องกันของเป้าหมายจะถูกลดลง 100%เอฟเฟกต์จะคงอยู่ 3 วินาที และ cooldown 1 นาที ชีเฟงเริ่มไม่ทัน ครบ 3 วิโซ่ก็อ่อนแรง หัวหน้าโคบอลเบ่งแรงจนโซ่หลุดกระจายออก แล้วหันไปจ้องที่ชีเฟง แต่ชีเฟงไม่รอช้า โจมตีกลับทันที skill ดาบสายลม พุ่งอย่างไวใส่เข้าหน้าหัวหน้าโคบอลจนเอนตัวหงายหลัง เพื่อดึงความสนใจให้แบล็กกี้วิ่งหลบหนีได้แบล็กกี้พอแล้วพอแล้วการต่อสู้ระดับนี้ฉันเป็นภาระเปล่าๆ หัวหน้าโคบอลโต้สวนกลับ มือตวัดขวานใส่ชีเฟง อย่างรุนแรงเป็นคลื่นวงกลม ชีเฟงกระโดดถอยหลังตั้งหลักอย่างไว
ทันทีที่หัวหน้าโคโบเผยรอยยิ้มที่ตื่นเต้น และอ้าปากมีแสงจ้าออกมา พร้อมกับอัญเชิญอสูรหมาป่าออกมาจากปาก พุ่งเข้าโจมตีชิเฟงพร้อมกันหลายตัว ชิเฟง บอสอัญเชิญฝูงมอนเพื่อซื้อเวลา ในขณะที่เหลือเวลาอีกแค่ 2 นาที 30 วิเท่านั้น จะปล่อยให้เป็นงั้นไม่ได้ เราไม่มีทางเลือกนอกจากต้องใช้ skill นั้น ถึงไม่รู้ว่าจะควบคุมด้วยตาพลังจิตในปัจจุบันได้มากแค่ไหน ค่าพลังจิตเป็นคุณสมบัติจิตใจพิเศษใน God Domain การใช้มันมากเกินไปอาจทำให้ผู้เล่นเจ็บปวดอย่างมาก นอกจากนี้ยังเป็นกลไกที่ใช้เพื่อปกป้องผู้เล่น ต่างจากค่า stamina ค่าพลังจิตจะทำให้ผู้เล่นเป็นอัมพาตเมื่อเหลือศูนย์ การใช้แบบเต็มกำลังจะบังคับให้ผู้เล่นออกจากเกม และอาจส่งผลกระทบในความเป็นจริงในกรณีที่ร้ายแรงที่สุด การต่อสู้ที่ยากลำบากและการใช้ skill บางชนิด อาจทำให้พลังจิตถูกใช้เร็วขึ้น พาเก้ามังกร จะสร้างดาบอเวจีลวงตาทั้ง 9 เล่มขึ้นในทันที ดาบแต่ละเล่มจะสร้าง damage 30%ของต้นแบบ เอฟเฟกต์จะคงอยู่ 30 วินาที และ cooldown 5 นาที ชิเฟง ฉันไม่มีอิสระพอที่จะสนใจเรื่องพรรค์นั้น เปิดใช้งาน skill ผ่าเก้ามังกร ภาพลวงตาของดาบอเวจี 9 เล่มปรากฏขึ้นลอยนิ่งอยู่กลางอากาศและวนเวียนรอบชิเฟง ฝูงหมาที่กระโจนเข้าใส่ชิเฟง สั่งดาบอเวจีทั้ง 9 เล่มพุ่งออกไป ร่ายรำราวกับมังกรขี้เล่นใส่ฝูงหมา เจาะทะลุร่างฝูงหมาป่าอย่างต่อเนื่องจนร่างฝูงหมาป่าแหกทุกตัว แม้ว่าชิเฟงจะไม่สามารถควบคุมดาบทั้ง 9 เล่มได้อย่างสมบูรณ์ แต่การใช้พวกมันเพื่อโจมตีง่ายๆ ก็ไม่ใช่ปัญหา หลังจากนั้นชิเฟงก็สั่งให้ดาบ9มังกรพุ่งโจมตีเจาะทะลุร่างของหัวหน้าโคบอลอย่างต่อเนื่อง ตัวเลขความเสียหายเล็กๆ ที่มีค่าเกิน-10ปรากฏขึ้นบนหัวของหัวหน้าโคบอลอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าความเสียหายจะต่ำมาก แต่ปริมาณก็สูง เมื่อรวมกับการโจมตีแบบสับและโจมตีปกติของชิเฟง HP ของหัวหน้าโคบอลลดลงไปเกือบ 500 หน่วย ไม่เห็นหัวหน้าโคบอลต้องการจะหันกลับมา ชิเฟงก็ไม่ให้มันมีโอกาสตอบโต้ได้เลย และดาบอเวจีทั้ง 9 ยังคงโจมตีไม่หยุด สร้างความเสียหายกว่า-20 ในแต่ละครั้งที่โจมตี HP ของหัวหน้าโคบอลลดลงอย่างมาก เหลือเพียงประมาณ 200 หน่วยในพริบตา ในขณะที่ชิเฟงจะสั่งดาบเก้ามังกรโจมตีเป็นครั้งสุดท้าย จู่ๆชิเฟงก็ปวดหัวอย่างหนัก แล้วได้ทรุดตัวลงไปนั่งกองอยู่กับพื้นดิน และดาบเงาทั้ง 9 เล่มก็ค่อยๆ จางแล้วสลายหายไป ระบบ แจ้งเตือน ค่าพลังจิตของผู้เล่นต่ำเกินไป แจ้งเตือน ผู้เล่นจะเป็นอัมพาตเนื่องจากค่าพลังจิตต่ำเกินไป แจ้งเตือน เมื่อค่าพลังจิตของผู้เล่นเป็นศูนย์คุณจะถูกบังคับออกจากเกมและเข้าสู่สภาวะหลับ คุณจะไม่สามารถล็อกอินได้จนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่กำหนด แบล็กกี้ พี่เฟง เป็นอะไรหรือเปล่า ชีเฟงพยายามฝืนตัวเองและค่อยๆลุกยืนขึ้น ในขณะที่หัวหน้าโคโบลต์เดินเข้ามาใกล้ๆและยืนอยู่ตรงหน้า แบล็กกี้ พี่เฟง หยุดฝืนตัวเองเถอะพี่ เราเหลือเวลาอีกแค่1 นาที ถ้าเราตายที่นี่เราจะขาดทุนมากกว่ากำไร ชีเฟงถอนหายใจแล้วคิด จะให้ยอมแพ้ ชาติที่แล้วฉันทำงานหนักโดยปราศจากคำบ่นเพื่อช่วยให้พวกเขาสร้างอาณาจักร แต่สุดท้ายฉันก็ถูกทิ้งอย่างไร้ปล้าเมีย ไม่รู้ว่าเป็นพรจากสวรรค์ที่บิดเบือนที่ทำให้ฉันกลับมาในช่วงเวลานี้ แล้วจะให้ยอมแพ้ตอนนี้ได้ไงเรา สีหน้าแววตาชีเฟงจริงจังมุ่งมั่นที่จะต้องชนะให้ได้ เปิดใช้งานปีศาจสังหาร ทันทีนั้นร่างโคลนของชีเฟงก็ปรากฏขึ้นข้างกาย พร้อมกับเปิดใช้งานปลดปล่อยแรงโน้มถ่วง กระโจนเข้าหันปลายดาบพุ่งเข้าใส่บอสพร้อมกันอย่างไว โดยที่บอสยังตั้งป้องกันไม่ทัน ปลายดาบก็พุ่งเข้าใส่ลูกตาทั้งสองข้างพร้อมกับ Thundering Flash บอสส่งเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวด แล้วฟาดฟันขวานไปด้านหน้าโดยไร้ทิศทาง ในจังหวะที่ชิเฟงลอยกลางอากาศและกำลังจะตกลงสู่พื้น ร่างเงาก็เข้ามาใช้ดาบรองชิเฟง ชิเฟงเหยียบดาบร่างเงาและพุ่งตัวออกไปสุดแรง Wind Blade ทะลุผ่านร่างของหัวหน้าโคบอลจนเป็นรูแหก ฉีกลด HP ที่เหลือ 130 หน่วยสุดท้ายของมัน เมื่อเห็นหัวหน้าโคบอลล้มลงในที่สุด ชิเฟงก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก มอนสเตอร์ระดับหัวหน้านี่มันแข็งแกร่งจริง แม้ว่าชิเฟงจะมาที่นี่ตอนเลเวล 5 พร้อมกับอุปกรณ์บรอนซ์เต็มตัว เขาก็คงไม่รอด เขาฆ่ามันได้ก็เพราะโชคล้วนๆ System หัวหน้าโคบอลเลเวล 5 ถูกฆ่าตาย ความต่างเลเวล 5 EXP ที่ได้รับเพิ่มขึ้น 500%ได้รับ EXP 2,350 ชิเฟงเลื่อนระดับเป็น 76%ของเลเวล 1 System ขอแสดงความยินดีที่ท่านเป็นผู้เล่นคนแรกที่สังหารมอนสเตอร์ระดับหัวหน้า อัตราการ drop ไอเทมของหัวหน้าโคบอลเพิ่มขึ้น 200%ชื่อเสียงในอาณาจักรสตาร์มูนเพิ่มขึ้น 10 แต้ม ทันทีนั้นร่างของหัวหน้าโคบอลก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น ขนาดของมันยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งร่างของมันระเบิดตูม กระจายกองไอเทมทั่วพื้น ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการพิชิตมอนสเตอร์ธรรมดา แต่เป็นการยืนยันถึงพลังที่แท้จริงของดาบอเวจี และความเฉลียวฉลาดของยอดนักดาบผู้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แต่การระเบิดสุดท้ายของหัวหน้าโคบอลจะนำพาสิ่งใดมาให้ชิเฟงกันนะ แล้วของ drop ที่มากมายนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง รอติดตามบทต่อไปได้เลยครับ